สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายนะคะ ประมาณเกือบจะบ่ายสองแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าบ้านลุงนะคะ เวลานะประมาณ เกือบจะบ่ายสองเนาะหน้าบ้านลุงก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนลุงก็อยู่ในบ้านนะคะ ส่วนป้าไปตัดแว่นนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆที่หน้าบ้านลุงนะคะ นะข้างหลัง ก็นี่นะคะ ลุงอยู่ข้างในนอนค่ะ นี่นะคะก็เป็น ตรงลานองค์ปู่พญานาคนะคะ แล้วก็ปู่มุนีก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ตรงกระท่อม ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนกจะกลับกล้องให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปดูนะคะ ว่าปู่กำลังทำอะไรอยู่
โอ้โหโคตรชอบเลยไม่รู้เป็นอะไรคนที่แบบตรงๆไปตรงมาเลยนะ คุณวินไง หนึ่งนี้แหละ โอ้โหสุดอ่ะคนนี้สุดเพราะทำไมถึงบอกว่าสุดอ่ะเพราะเราสัมผัสมาแล้วอ่ะผมไปช่วยงานทุกปีนะครับเวลางานพ่อทีเนี่ยนะครับจัดบายศรีทุกปีผมเป็นครูบายศรีทำพิธีกรรมไปช่วยกันทุกปีแล้วใจดีมากนะครับ
เครื่องร้อนเนาะ เครื่องร้อน
โอ้โหเห็นเค้กนี่ตกใจเลยจากไอ้บริษัทอะไรนะไอ้เค้กบริษัทเค้กดังๆเขาชื่อเค้กอะไรนะ
ร้อนอยู่ ร้อนมาก
เขาเรียกเค้กอะไรนะเค้กดังๆมีชื่อเสียงมากเลยบริษัทเขา
นี่นะคะก็
ดังมากเลย
ณเวลาตอนนี้อันนี้ก็
โอ้โหปอนนี่ทำ
พี่กัปตันนะคะ
ครับผมสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
แบบสวยอลังการเลย
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
แล้วแกไม่เคยเอาเงินอะไรมาใช้เงินส่วน
อยู่ตรงนี้ได้
พี่ก้าวผมฝากกล้องหน่อยนะ
ตัวแกทั้งนั้นเลย
นี่
เผื่อมันร้อน
สุดยอด
นะคะ
นะ
นี่ก็องค์ปู่ของเรานะคะ ปู่ปาริจิต ก็ณตอนนี้เนาะก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็ประมาณนี้ ดูไหนดูเลขหน่อยเพื่อมีตัว
ลองติดไว้ค่อยไป
นี่นะคะทุกคนแวบใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วอ้อยังเพิ่งออกไป เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอดูก่อน โอเคนะคะ ตอนนี้น้องก็ถ่ายเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะเข้าไปหน้าบ้านแล้ว เดี๋ยวเลือกเอ้ยไม่ใช่นกเลือก เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาเอาตังค์มาจ่ายพี่กันนะคะ นี่ก็เป็นบริเวณตอนนี้เวลานี้นะคะ หน้าบ้านลุง ใกล้แล้วนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะออกอีกแล้วนะคะ จะรวยๆอีกแล้วนะคะ อีกไม่กี่วันนี้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ใครที่สนใจชามาดิพีก็นี่เลยนะคะ แอดไลน์มานกได้เลย SSLM2980W นะคะ แล้วก็ลูทีน Z เนาะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ใครที่อยากแสดงความคิดเห็นก็แสดงมาได้เลย เดี๋ยวนกจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ให้นะคะ นั่นแปลว่านกอ่านแล้ว อาจจะไม่ได้ตอบ แต่อาจจะตอบเป็นบางคอมเมนต์นะคะ นกก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆเนาะ บางทีก็อ่าน แต่บางทีคืออ่านนะคะ ไม่ใช่ไม่อ่านเนาะ ที่กดไลค์คืออ่านนะคะ แต่แค่ไม่ได้ตอบ แต่บางคอมเมนต์นกอาจจะตอบ เพราะว่ากลัวแบบเข้าใจผิดหรือว่าสงสัยอะไรมายังไงก็คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวนกจะพยายามเข้าไปตอบแล้วก็อ่านนะคะ แต่อ่านนะคืออ่านทุกวันอยู่แล้ว อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย